ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมครูบอยสกายนะครับ
ห้านาทีกับครูบอยสกาย
นะครับก็เป็นรายการใหม่นะครับเป็นห้านาทีกับครูบอยสกายวันนี้ก็มารีวิวนักจัดการงานทั่วไปแบบ เอาแบบง่ายๆอ่ะ ให้ทุกคนเข้าใจ ภายในห้านาทีนะครับ ก็เป็นนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการเนี่ย เปรียบเสมือน เจ้าพนักงานธุรการ สายสองเป๊ะๆทำงานแบบเดียวกัน แต่เงินเดือนเยอะกว่านะครับ อ่า
So good มันดีมากดีมาก
เนี่ยคือมันดีมากดีมากจริงๆเพราะว่า สอบลักษณะคล้ายกัน นะครับหากใครเคยทำงานด้านธุรการเอกสารไม่ว่าจะสังกัด กองคลังกองอะไรกองสำนักปลัดกองการเจ้าหน้าที่กองยุทธอะไรเงี้ย ท่าน ท่านไม่ต้องไปเริ่มถ้าไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านเลยภาคขอเนี่ย คือมันเป็นงานเอกสารมันเป็นระเบียบสารบัญสองห้าสองหก ที่จะออกสอบเยอะเอามากๆนะครับไอ้อย่างอื่นเนี่ยมันแค่ประดับบารมี แต่ออกจริงๆเนี่ยคือ ระเบียบสารบัญสองห้าสองหกถามหมดเลยขาดลามาสาย อะไรในนอกอัด อ่าหนังสือภายในภายนอกตาม อะไรเงี้ยภายในภายนอก ตาคุดประทับตา อะไรสั่งการประชาสัมพันธ์ทำขึ้นเองที่มันมีหกอย่างอะไรเงี้ย เพื่อนๆต้องแม่นแล้วพวกเนี้ยพรบ ไอ้ ระเบียบ สำนักนายกว่าด้วยงานสารบัญ ต้องต้องมีความแม่นพอสมควรนะครับใน ในการสอบนักจัดการงานทั่วไป แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะมาถึงเรื่อง ไอ้การจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ การบริหารพัสดุภาครัฐพศสองห้าหกศูนย์เนี่ยมันก็จะมีดีเทลของมันว่า ข้อใดคือการแบบว่าจ้างข้อใดคือการจัดซื้อ การจ้างเนี่ยคือสิ่งที่เราไปจ้างให้ร้านน่ะ มาทำให้เราโดยที่แบบ แบบเราอ่ะไม่ได้ทำเลยเลยเราเราก็ไปจ้างให้เขาเอามาให้ ให้ให้ทำให้จนแล้วเสร็จแต่การจัดซื้อเนี่ยก็เป็นการที่เราไปซื้อเหมือนเปรียบเสมือนเราไปซื้อของ ของเขามามาเก็บไว้ที่ตัว เราที่สำนักงานเราอะไรเงี้ย อ่าแบบเหมือนจ้างซ่อมรถอ่าจัด อะไรเงี้ยเห็นป่ะฎีกาจัดจ้าง แล้วต่อมาเนี่ยก็เป็น ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องการวางแผนเยอะนะครับนักจัดการงานทั่วไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆแบบเป็นสายแบบไม่ชอบออกพื้นที่ นะครับแล้วก็แนะนำนะครับให้ สมัครนักจัดการงานทั่วไปซึ่ง น่าจะเหมาะ กับ แนวแบบอ่า คนที่ไม่ชอบออกไปใน ออกไปข้างนอก นะครับเพราะว่าเป็นการทำงานธุรการซะเป็นหลักนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็เป็น นักวิชาการศึกษา นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ